หอมขนาดแล้ว
บ่มาแล้วปะค่อยกินกับพ่อเห็นค่อยอิ่มก็ดีจ้า
เหม็นหอมแต่อันนั้นคือ
อันเลยเนี่ยมันแซ่บเฮ็ดแล้วนะเว้าแล้วนะ
โอ้ได้หลายถอนอยู่
เอาชีวินับต่อเลย
เอ็ด สอง
กราบทักทายสบายดีและสวัสดี FC มื้อนี้ กำลังเต็มเครื่องกำลังสิขึ้นป่าพี่น้องเอ้ย ขึ้นหาอยู่หากินคือเก่าอะล่ะ ขึ้นกับทีมงานกับบ่สอนเขาสาวซากับสนิม ขึ้นมื้อนี้จักคนชาวนิม
มื้อนี้นะ
หกคนทางเบ้าพอดเนาะ
มาก่อนประพัด
ประพัดทรมาบ่วะ ช่วงนี้ประมาณ 12 โมงว่าซั่นเนี่ย
2:30
12:30 12:30 แล้วพี่น้องเอ้ย
เมื่อวานนี้นัดเดี๋ยวเท่าเลยเก้า
9 โมงคอยนะคอยออกแต่บ้านก็9 โมง มาทาชุมเจ้าอยู่เทียงพี่ <laughs> สงนี้บ่สอนเพิ่นยัง กลับเมื่อไปสูบติดรถพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวเฮาสิแล่นขึ้นก่อนเพราะฉะนั้น
ไปก่อนก็ได้เดี๋ยวไปก่อน
ไป ได้เดินทางก่อนพี่น้องเอ้ย มี สาวนิมมาซ้อนท้ายมื้อนี้นะ
ค่อย ติดรถไปนำได้มื้อนี้
สิพาสาวนิมเฮาเล่าก่อน เพราะขี้ดินทรายลายพี่น้องเอ้ยแม่นแนวอื่นเนาะ <laughs> ฟ้าเจ้านี้ลม
<laughs> พี่น้องเอ้ย ไปแล้วพริกหนึ่งไปแล้วพริกหนึ่ง ขี้ฝุ่นนี่พี่น้องนะฮะ ลายนี่ขี้ฝุ่นนะ มีแม่นขี้ฝุ่นนะอัน ขี้ดินทราย
ไป คุยต่อบัดนี้
ไป หากระพริกที่หนึ่งพี่น้องเอ้ย
ซื้อกาแฟนะ
สี่ห้าใบเลย โอ้ย
แล้วรถจักรเขาเล่ารถเนี่ย ติดชอบพี่น้องไอ้บัดนี้ ไปต่อไปเลยได้บัดนี้ชอน
อืม
ยัง
ยัง
ยกคืออยู่หอนแล้วยัง
ว่าละ
ตัวซ้ายแล้วยังเป็นครูกะ
เฮ้ยค่อย
นะฮะ
ลัดรถ
รถไถเข้ามาแล้ว
ถ้าลัดรุดใครเขาเนาะ
บดเอาอันนี้นะ
อืม
เคยเอาขึ้นรถไถกับฮัน มันนักกับไปให้จีรำประจันฮัน ไปแล้วไก่นิ่มไปซ้อนน้ำบะค้อนฮัน
อืม
ว่าเอาสูบมันเขาว่าแค่อันนี้เขามีสูบอยู่เลย
บดเอาแบบนี้ได้อยู่แล้ว ชุบคือกันแล้วมันสอดล่ะ
มันชอดเรามันก็วิไวปานนั้นที่
สิลัดขอสูบน้ำเขาก่อน <laughs> มีสูบบ่ ทีมงานเอาขึ้นรถละบาดนี้ สูบเดพี่มี่
ขออนุญาตนะขอเฮ็ดนะ
<laughs> คอยเฮ็ดนะ <laughs> เอา
เอามาสู้นะ
เอา ติดรถสอดละพี่น้องเอ้ย ถ้าละฮอดจุดหมายแล้วซ้ำติดรถสอดก่อน เอา เดี๋ยวจะยืมสูบน้ำเขาก่อน ขอบเจอขอบเจอ สูบเบิ่งก่อน ว่ามันสอดกว้างจังเลย เอ๊ะ
เป็นได้เป็นได้
สูบอยู่ สูบเบิ่งก่อน
ก็เหรอน่าจะเป็น แข็งอยู่เลยเฮ้ยแข็งอยู่เลย
แทงบ่
เอ้ย
บ่บอน
จะไม่โหดโหดเชียว เอามันออกหูทวารบ่ มันออกใส่ไก่บ่
นี่เนื้อใส่ไก่ ไป เสื้อละพา
เราบิตมีอยู่อ่ะ
ถือใช่แบบนี้ใช่ถือใช่ เฮ็ดไปเลยว่าจอน
มัดเป็นหน้าแล้วมีเลย
<laughs> แม่นปัญญาบดเอาป่ะ
ฮะ
บดไปป่ะ
เมื่อไอ้ฉัน
สูบแล้วล่ะบัดนี้ คือสิได้อยู่ดอก แข็งอยู่บ่จอน
แข็ง
มีเห็นเสียงซีดเสียงชาติพะเนาะ เอา
ไปไปนอนแห้วฮัน
ไป ลุยต่อลุยต่อบัดนี้ ไป ลุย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  ชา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 นิ่มลัดรถเข้าไปละ รถไถพี่น้องไง อีกโค้งนึงก็น่าจะฮอดด่านพระจันทร์แล้วล่ะ ใจหายใจความหมดพี่น้องเอ้ย
อ๋อเชื่อ
แล้วแต่เธอ
เอากระปุก
เอามาฮอดด่านพระจันทร์แล้วเรานี่
อื้อหือเส้นมันนะ
จอด เอาใส่รถแล้วก็มัดเอาวิธีประชอดนะพี่น้องได้พี่น้องฉุกเฉินไปได้
มีบ่ชายางเลย
ลองเบิ่ง
งอด มีอย่างเดียว
เฮ็ดแบบเลย
มีอย่างอย่ามัดนี่นะ กระเท้า ก็ได้ นี่พัด
ไปมีฮอดจุดหมายปลายทางเขาซ้ำพี่น้องเอ้ยแต่ก่อนว่าจะไปนอนพูน อ่างปรากฏ แต่ ติดรถซอดก็เลยนอน โห้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้ห้วยติ้วนี่เนาะ ว่าเดี๋ยวนอน ทางนี่ละแถวห้วยติ้วนี่ละพี่น้องเอ้ยนะ <laughs> ไป เฮาสิไปนอนเตอร์พุ่นเด้อว่าซอน ไปบังลมแน่จังน้อย พ่อก็ไม่เอาเต็นท์มาช่วงนี้นะ
อยู่ที่นั่น
คอยกันนอนอู้
เจ้านอนอู้
อืม
คอยก็นอนอู้คือเดียวจะนี่เมื่อย
บ่อยาดอกค่ะก็เอามาสองคืนละ
เอาทรงนี้ฮอดที่พักที่เช่าอะไรพี่น้องเอ้ย แล้วก็แยกเดี๋ยวไปหาอยู่หากินก่อน ถ้าเขาบ่พัดกับบ่คอนนะไปเซอร์เบส คอยกับบ่ซอนไปลัดแรงพี่น้องเอ้ย ฮะเดินทางออกก่อนบัดนี้ ฮะ เนาะอุปกรณ์เฮาเนาะกับ30กว่าหลางพี่น้องเอ้ย ส่วนเยอะ มันก็เอามากระดุเชื่อก็ได้ แถวๆนี้มีได้มาสัมผัสแต่หึงแล้วพี่น้องเอ้ย แต่มากับบ่เพชร ได้ปีกว่าๆแล้วล่ะ แต่ในผ่านกองเพชรได้หมู่ พอเดี๋ยวมานอนนี่ก็บ่เพชร หากมาอีก กับบ่ชอน ทางเด้อ ต้องให้ก่อน ดัน
ก็เดี๋ยวเชฟมากระดูกก่อน เห็นบ่เชฟมากระดูกก่อนกว่าเดี๋ยว
อันนี้ว่า ไป พอเริ่มมาชอน
จะได้มันก็มีเห็นพี่พี่
นะ
นี่ เจอ นี่ เคยมาแล้วอยู่นี่ได้
มา กลับมา เสื้อบนหรือเสื้อล้าง
อยู่เตอร์ก็ได้อยู่เทิงก็ได้อีกตามอยู่เตอร์รถมันแปลนเออ
พูดก็ได้แล้วว่า
พูดมันไปได้ หาเจ้ามีกลางมิ่นนะมันมียรันได้หมดเลย มันมัก
มิ้นแล้วก็
เอาแต่เนื้อไป พอเลย มันมักเอามันเยอะไป
เอา มานคอยเชิญมานนี่นะเลย
นี่บ่หอนบ่เนาะ
มาวัดดูพี่น้องเลยว่าเพื่อสิมาน สีมือคนละ
คนละชั้นนะ
ชั้นมาสอนเพื่อนน้องนั่นเอา
คนละชั้นได้กัน
มาลุ้นเดียวมาลุ้นเบิ่ง
จะเป็นห้องค่อยแล้ว
มืออื่นนะว่าเพื่อนละมานกว่า
ก็เชื่อนะมีห้องมืออื่นได้ขากลับ
อย่าขี้โม้ลายประชอน
เอ้าก็เชื่อแต่เป็นนั้นได้ ขากลับเนี่ยค่อยนับเอาแล้ว กระจร
เอา ขอเฮิบส่งคำปะคำเบาเด้อ เขาคนเสื้อดุดีจักแถวนะ
คนมาเชื่อได้แต่นี้นะ แต่อื่นที่จัก แต่แค่ทางที่กันแถวนี้เถอะ แค่นี้มีไฟว้าป่ะ อันเพิ่นนี่นามอน
เออพอเกงกระโดดเนี่ย
โน่
ทางหมูบ่วะ
อะไรได้
เอาเสื้อ
ก็เก่งอีกมอน
นั่นนะหนูนะนั่นนะ
เนาะนี่ หนูบ่ว่ามีคน แม่นบอกเขายากมาเชื่อคุณมามอน
มีแม่นดอก
แม่นเขามาสอนมามอน นะฮะอุดุนูดไปทางไหน ฮะ
พอดีที่เชื่อ บาคบสอนโลด
โอ้จริงที่
เอามันมานเด้อ เอาทางกี่โมนะ
ประกันแน่คอยนะ
กลางกลับก่อน แต่ หึงไอ้วิได้เชื่อกลับกะเชื่อเป็นอยู่บ่พี่น้อง เชื่อแล้วสอน
มีเชื่อถ้ามันมี เชื่อตนา
นี่เนื้อมันก็ได้ มันก็อยู่บ่ว่า ของก่อนบัดนะ นี่ หลังที่สองแล้วล่ะบัดนี้ ส่วนชอนเป็นไปก่อนละ เดี๋ยวเฮาสิเลาะเซอร์แถวๆนี่ละพี่น้องเอ้ย เสือละ นี่ละมันสิถึกกระแตพี่น้องเอ้ย มัน เสื้อกลับแล้วล่ะ สิ หาลัดแรงเลาะมือพี่น้องเอ้ย หา จอบไก่จอบนกกินน้ำก่อน สงนี่ก็ค้ำพอดีเลย ยังเลยก็บิลายประมาณ 2-3 ลางประมาณนี้ละกลับก็ได้ สิไปหาลัดแรงก่อนพี่น้องเอ้ยหาของอยู่ของกินก่อน เพราะว่า เฮาไม่มีของกินเลย อันนี้คือโฮยติว ลงมา หาเพิกนกเพิกไก่กินน้ำก่อน ส่วนประชน พุ่นละเป็นไปก่อนแล้วพี่น้องเอ้ย เอา ไปตำลังมาชนก่อน ชอน อยู่ทุน เป็นเพื่อนชอน ฮะ มาแล้วมาแล้วมาแล้ววันนี้เชฟ บชนเห็นงูพี่น้องเอ้ยเห็นถอยออกมาแล้ววันนี้ ถือว่ามาแล้ววันนี้นะบชนพองูสิง
แต่เขาบีบไปลงไป
ต่ำอยู่บ่ชอน ชอนต่ำอยู่บ่ ไปลุ้นเบิ่งพี่น้องเอ้ยเห็นแล้วเลือกเอาบ่ชอน ฮะ ยิงเอาบ่ ยิงได้คอยยิง บีเป็นได้คอยได้
แต่คนนี้
เอา
งูจะมีหมดเลยงูเลย
น่าจะเป็นงู
เงิน
งูสิงงูสิง งูสิงงูสิงเห็นละเห็นละ
ไม่จริง
นี่พี่น้องนั่นนี่เห็นบ่
กำลังขึ้นโน่น
เอาจัดการมาชอน
ไปเอาก่อนเอาไว้ โอ้ยเรียบร้อยหัดเคิงเลยดีแต่มันมี นั่นก็ขนาด จำใช่ได้เนี่ยนะ อ๋อถูกนี่เขาไม่ใช่
<laughs> มาชอนยิง
ดีมันมีหาด
กระดูกหักเลย
นี่ก็พี่ให้ตายคักเลยนะ พอจะฟาดอีก
ไป
โอ้โหของแซ่บ
ฮะ
ของแซ่บ
มักอยู่บ่ อันนี้มักเอาไปพูดได้
ไอ้ชอบเอาโน่หันน่ะ หนูบ่ลึกกระแตชะเนม
งูจุอา
<laughs> จะไปหา มาสไปเจ้านิ่ม
ตายแล้วเว้ยนะ
ยังไง
ไปไกลๆได้
ลูกเละออกมาด้านใด
สนิมเป็นญาติ
เมื่อยามกินมีบิยานตอนนี้มีย่าน
ย่าน เซ็ตดีวันนี้ ซาซา
โอ้ ยโดนางพังเรือ
คอยได้ของแซ่บมามื้อนี้นะ
ก็เอาดูฮัม
ทอดด้วยเจ้านิ่ม
เฮ้ยเอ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 ้ย
กลับหมด
โอน
นี่มากระดู
ตายละ
เจ้ามีมดจะมากัดมัน
บักใหญ่ดีล่ะ
อากาศมันหนาว
ค่อยหนาวเชียวเบิ่งเอาโลด
ไปจุดพุ่นไปจุดผีแล้วขึ้นหนูพุกตกน้ำหมดแล้ว
ติ
โอ้ย
ยอมคนนอน โกนโลดสนิมกะ
จำห้อยเลยตอนนั้นนะอันนี้นะนอนอยู่กะโหห้อยจะไปตัวอื่น ฝนตกเนาะผู้จุบันมันนอนไปเลยวะ ตอนนั้นนะ นั่นโอ้เอ้ยได้นอนรถไถ
นั่นโอ้ อยู่อันตุบตามสิ่งนี่ดิ
มีแมนอยู่แกงกับเตา แล้วก็อัน เพิ่นว่าอันคนเฮาก็มีว่าเนาะเพิ่นเนาะ เพิ่นน่ะยืนอยู่เนาะอันกับต้นปักต้นแล้วกันมห้อยแล้วก็พัดอันฝนตกห่ำตัวเพิ่นนอนเต็นท์เนาะฝนมันรินเนี่ยตัวเพิ่นมีออกมาแล้วอันรินบ่ได้บ่ดีมันสิชอด มีว่าเนาะเพิ่นเนาะคนเฮานอนอันยืนอยู่แล้วก็หลับ ตื่นมือมาแล้วก็ย่างเลย อันนี้ก็ นอนแล้วก็ลักยินแล้วก็ปุดปิดออกมาแล้วนอนเพื่อวีโห มันมีแนวเว้าเลยว่ะโย่หมู่นอนอยู่เพิ่นเนาะ ยืน กับจี้แล้วผัดน้อยๆนึงงูให้เนาะ
โย่ว่ามันโหดฮะแหล้วเนาะ
ต้ม
สุกแล้วบ่
จุกอะปะ
ไปล้างอยู่โห้ยวันนี้
กิน
พอเลยซุกโลด
กินบ่
สุก <laughs> บ่สุกจี้ได้แม่นสุกต้มได้
ไม่ได้ซุก แต่นี่นอนเท้าอูเด้อ
เดินมากองไฟเลย
ต้องชวนยังไปมากินน้องก่อนนะยิ้มบ่ว่าจะมาลอยกินน้อง
<laughs> เหมาะมาแม่โคคือเก่ามื้อนี้
มันโคก็หากระชื้น
เป็นเพื่อแม่โคนะ
เงา
เงากินนอนบ้าบ่
ก็ได้ไม่ได้เงาที่เขาว่าได้
มีพี่ถามสาวๆจะแต่งงานอะไรบ่อ๋อแต่งงานในละเดือน4ป่ะ
แต่งานก็มาสอนเลย
ยันแต่บีมันมีที่บีมัน
มีอะไรบีมัน
นี่ละบีมันคือบีโง่นี่นะ
มันบีแล้วอ้อแล้วขมแล้ว
แม่คือแต่แง้มว่า
ดีโง่
แบ้ไม่มีบี
เป็นยาเพราะว่า
อยู่เอ้าแบคือบีมีบีเฮากับนางฟังอยู่หันเนาะ
แล้วแบกก็ผ่านวิมีบีโลด
พอต่างมือ ตัวเมยกินแล้วอะ
ผู้กินอยู่กับผู้กินก็กินอยู่คู่มือ
ตัดเลยเป็นผ้าไหมเอ้ย
ภาษาค่อยอันเทอออะไร
ชอบไหม
จะมาแกงนกเอา
ต้องสั้นๆได้เอามาแกงเถอะ
จำนี่บิดอยู่
หม้อแกงน้อยๆนะบอก
อืม ทิมเนาะนี่เนาะ
โอ้มันเสียดายจะได้ไปทิมมันให้ค่อย
น่ะนี่เฮอเจ้าเฮอนะนี่
คือทิมนะ
น่ะอีเฮอเจ้า <laughs> ของโปรดของน้าพี่น้อง
โอ้มีทีมจังอันนี้ขอได้
หายากได้
มันคือเป็นน้ำเนาะพี่เข้าใจ
อันนี้กระดำนะ
มันถืออันนะ
ถือหม้อ
ตามมันนะ
หนึ่งสอง สามสี่ห้า หก โอ้ได้หลายถอนอยู่
เอาที่มีนับต่อเลย
เอ็ด
<laughs>
สอง ว้าได้12ท้อนนี่
อืม
เครื่องในเครื่องใน
13 นี่
ข้างในมัน
ข้างในหรือจะลืมเอาบีมันออกได้
อันนี้เฮอนะเฮอนะอันนี้พี่น้อง
อันนี้ก็จะเน้มหางมันนะ
อันนี้นะเฮอเจ้าบะมอน บ่แล้วบ่ไผ่เฮา
นั่นว่ามันเบาวันนี้
ฮะ
ก็โลดน้ำมันโทนะวันนี้มันเฮ้อมันแซ่บๆนะกว่าแบเจอก็อ่ะ
คือมันเฮาเนื้อ ขยันมัน มีเฮาเนื้อเฮาหนัง
ปิ้งไปจะเน้ม
ปิงผ่านได้ทุกคนเอ้ย ผ่านบ้าน
<laughs> ผ่านบ้าน
อืม
มันก็โดนคือค่อยเนาะ
บ้านก็คือว่า
<laughs> แล้วเลยโดนแล้วเลยวะ
อันนี้นะ
ผ่านบ้าน
เนื้อเบ้สาๆถือมาสำรองพี่น้อย ญาติมีของกินก็เลยถือมาให้ชาวนิ่มปิ้ง
คืนแล้วมันอยู่ห้อง
จะโดนปะ
แม่โคตรแท้
ย่าแล้วบอกว่าพันบ้านแล้ว แย่แล้วบอก
ยาบแน่ลาบแล้วบ่มอนเว้า
ลาบเลย
หมูเว้าจะลาบได้
เขาแปลเป็นอันนั้นนะซื้อขัน
มีแม่นเปละ
มีลาบพอลาบ
อันเลือเนี่ยมันแซ่บนี่เฮ็ดแล้วนะเว้าแล้วนะ พอบ่
มีแต่ของแซ่บมื้อนี้เนาะ
อันนี้ล่ะ
ปิ้งแบ
ถึกใจค่อยชุดละปิงผ่านเนี่ย
ต้มหมูสิงโอ้ย
ตื้อ
คือแนวนี้
ส่วนนี้มันปิงเหมือนนี้
นี่มันก็ชุกเรื่องเลย
เห็นว่าเขาจัดให้เห็นว่าตัวนี้
อือหือ
มานคนละมานเขาว่าแล้ว
มานผู้อันผู้แนว
มานบ่นะ
ทั้งปิ้งทั้งต้มรสทั้งแกงรส
คอยแต่เอามาอันปีไงเลย คอยลาบได้คอยได้มายำนี้ได้มาก่อนนี้แม่นเด้
ผ่านแบ กินกับ
หิว
กินกับบุญดีเดาะเลย
เอาเลยมันคือ
กินกับบุญดีดอก ดีดอก
ไปแนวนี้ล่ะ
หนาว
นะค่อยหุ่นละเดี๋ยวนี้นะจอบปิ้งเฮาเลยๆชวนเลย
คุยหิวจนยาเยอะนะ
หานั่นสุกเลยปิ้งก็
มาไม่นอนเลยนะ
อันนี้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
นะ
หม้อต้ม
เห็นแล้วมาไม่นอนเถอะ
หมูสิงเฮาอันนี้นะ
ทำพอติว
รอถ้า สาวๆเพิ่นมาปรุงเครื่องก่อน
คุณความหา
แม่โค
เยอะกินข้าวแล้วบ่จะเนม
ความ ก่อน
เยอะละ
เยอะละ จักเยอะ
นอนป้าแล้วใจดีอยู่
คอยนะสองเยอะแล้วคอยนะ
ไป
<laughs>
ผักทางซ้ายก็เสื้อดิ
แนวมันแซ่บ
เชื่อแล้วนะเริ่มมันหอมๆนัว
อันนี้เดโซซา
มันพด
ๆน้ำพดก็ยังคือ
กระพดกระพด
ไม่ได้แต่ส้มน่ะ
เป็นน้ำเรื่องหั่นสุกแล้วบ่
ต้องเอาตัวนี้เฮาก่อนเนาะเอากระดูกอีกนะเนาะ
ปิงพันไปแล้ว เป็นพันพันพันไป
พันแด้
เอาเนื้อลงก่อน
น้ำพ่นเอาลง
ขอเดี๋ยวทีนี้เด้อ
โอ้มันดอนจะตาค่อยเด้อก็อัดตาไปทาย
จักโมง
ใช่แต่มันมีส้มเนาะหาส้มเหลือมาเชื่อบัดนี้
ก็เห็นเจอก็ห้างชมก็
เออห้ามส้มก็ได้มาหมดเลย
อยู่ด่านผู้ว่า
หอมมันปิ้งกันก็พอหอมนี่
อยู่อันนั้นเดี๋ยวไฟไหม้แล้วเพราะมันกินแล้วมันกินข้าวนะ
บัด
อิ่มเลยสนิมเถอะ
ช่วยไหม
อยากกิน
พอจะมาชิม
หอมขนาดแล้ว
บ่มาแล้วปะค่อยกินกับพ่อเห็นค่อยอิ่มกัน
เม่นหอมแต่อันนั้นคือ
แม่นบ่ชะนิม
มาเลย
ปวดหลายไปนั้นเนาะอยู่ตัวกินกันด้วยกองเยอะคืออยู่
ควันเลย
มีต้องคือดอกตั้งแมนเก็บเอาเองแถวนี้ได้พี่น้อง
เอาลายถ้าบ่อยพักนะ
ดังของแท้
มันไม่ได้ขึ้นขึ้นเพิ่น
มันมีมาน้ำรู้หลานๆสบายหน่อยนึงมีเพื่อนได้กินได้
บุทำแกมัน
ค่อยนี่แต่มาป่ายไม่เคยกินเลยคือ
เฮ็ดบ่เป็น
เจ้าจะให้ดีเป็นนี่ครับ
จะเฮ็ดปีเป็ดเขาก็เลยบีให้เฮ็ด
แม่นแล้วเนาะก็เห็นเป็นลืม
เอาไว้เฮ็ดกินเองบ่คอน เป็นตะงูแซ่บมันมีแซ่บมันเป็นย้อนมันค้ำนี่นะมันมีได้ชมเชย
นั้นเรามีมาแต่เว้น
ก็เด้ยางติดมืออยู่นี่นะ
มาแต่เช้านี่ก็ได้ละวะเดี๋ยวทันได้มาแล้ว
โอ้กันแต่เช้านั่น
นัดเดี๋ยว 9 โมง9 โมงค่อยทันได้ตื่น
เดี๋ยวมื้ออื่นก็เอาตัวใหญ่มานี่มาฝะอีนี่
นอน โมงก็ละวันหยุด
เอาชี้ขานะเด้อ
เออได้แท้สี่ขานะมาย่านเนาะม่อน
เออเห็น FC คอมเมนต์มา
ยาม มื้ออื่นนะ
ยามกลับปืน
วันหยุดเฮานะว่าวันหยุดจะสาแบบวันหยุดแบบโรงเรียนของเฮาอะนะ
ชี้ขาหามีแพ้เด้อ
เขาเขาละว่าวันหยุดทำไมไม่ได้หยุด
นั่นคือวิทยุ
เอ้าแบบเฮาไปเฮ็ดแนวอื่นถ่ายคลิปเดซ่าแต่ว่าเป็นวันหยุดของเฮ็ดน่ะนะ
ตามได้หัก
ต้องได้จำได้นะหามันงามขึ้นไว้อย่างนี้
เอา
ว่าล่ะ
ของอยู่พอกินเฮาแล้วบาทแน่นอนเนี่ย สองเมนูปิ้งเนี่ย ฟ้างูสิงทอง
จำก่อน
เอาเฮ้ยนาย ผ่านสอนจำก่อนเจ้าที่เจ้าทางก่อนพี่น้องก่อนกินข้าวก็ได้
คันว่าเลิกกินข้าวนี่ปิ้นหลังเสียเดียวรู้ได้ อิ่มแล้วจึงปิ้นหน้าหาเดียว
อิ่มแล้วทางเจ๊กแหละ
ยังมีครับ
มันมีเท่า
ต้นนี้ชนิดสำคัญนะ
มาแล้วลองกินงูได้
คันมาเบิ่งครับ
กินข้าวโพดจะละ เดี๋ยวทำมีเบิ้ง
FC คอมเมนต์สำคัญคือบุขึ้นป้าไม่ช่วยแล้วพี่น้องเพิ่นบอกขึ้นได้สำคัญขึ้นยาขึ้นป้าละ
โอ้ยำเสียงกบกบเนี่ย ยำหนังมัน
แต่นี้กะ เมื่อเริ่มวันที่วันเสาร์แล้วกะ มาขึ้นจะมาเพราะได้เป็นอย่างมากเลย
เยอะมากอะหอบอ่ะ
ขึ้นชื่อจะเบี้ยมา
ก็จะมา
เริ่มบ้านมอน
แซ่บแซ่บ สุดยอดไปสอนนะ เสียที่แต่มันมีเป้ยเนาะไปสอน
คนแบบนี้ครับเลย
แต่เก้าค่อยกับตอนท่านได้โทรศัพท์เถอะตอนน้อยน่ะมักไปหาห้องกระปอบยิงนก
ก็ละมันมานะ
ไปตลอด
ที่ต้นป้อง
บิจารเฮ็ดปินนะลูกน้ำ
มิก้า
ลงอยู่
มื้อแรกนั่นย่ำการปูการป่าเองก้อยเบยู
หาปิงมันไม่ยามนั่นนี่ไป ปินนะ
เดี๋ยวพอดี
ยุบขึ้นเลยนะปิง
เอาสุดยอด
ลองดูสิ แล้วทำเมื่อ บอจะกินจับไปจับมาถึงกระดูก
มดเธอจะชูปิงแบงเนาะหัวมือมด
วางงูนี่ก็มีมดเนาะ มันหยาบไม่ใช่หรอก
เมื่อฉีดมันเมื่อแล้วเด้
ฝึกสาร
สนใจบ่สอนนั้น
รัก
เชื่อซ่าไปจักไอ้ต้มงูนี่
เชื่อตลอด
เชื่อตลอด
ซิมไปแล้วมัน
ไอ้นี่มันเป็นโห
นะกินข้าวแรงพี่น้องเอ้ยกับทีมงาน
นะเห็นเจ้าชาแบบ งงงอดอยู่เอาซ่าซิ
เอาซาเจอดีดปั๊มรถ
แม่กับบังในผ่านมาหน้าแล้วโจกแล้ว
เริ่มแล้ว
น้ำลายเต็มหมดได้ชัวร์
สาวใจดีเป็นพิเศษได้วันนี้นะ
เมาซ่าแล้ว
สงสัยเมาซ่าว่าพัดเลย กินนะมาพัดไอ้กระโหนะ ปัง
หมดนี่เถาะน้ำลายเงา
ฮะนี่คำใหญ่ๆแล้ว
นิ่มกูพี่ไว้ ก็ไม่รู้เลย
เอาเว้าอยู่
กูว่าเยอะไม่โหด
ข้าวสนิมเข้าไปเลย
บอกเยอะไม่โหดแตะกู
แล้ว ช่วงนี้กับอากาศหนาวพี่น้องเอ้ยหลังจากกินข้าวยาแล้วก็ได้ ไปหาบนอยู่บนนอนก่อน ทางทีมงานเพิ่นน่ะ คือสิมีหนาวเนาะนอนเต็นท์ ส่วนคอยน่ะนอนอู้ผู้เดียวได้มื้อนี้ เอา คลิปนี้ก็สิได้ปิดคลิปแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย อากาศมันหนาวหาอยู่หานอนก่อน ขอบบุญขอบคุณพี่น้อง FC เด้อที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชม ช่องบ่าวลำมอนแต่ต้นจนจบ ถ้าผู้เลิกเข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อพอเป็นกำลังใจคลิปต่อๆไป